คุณคะ คุณคะ เออคุณทำเงินหล่นค่ะ
เงิน
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เลือกเลยนะคะเอาผักอะไร
คุณคะ เอ่อ นี่เป็นค่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่คุณช่วยเก็บเงินมาคืนฉันค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ คราวหน้าก็ระวังหน่อยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เลือกเลยจ้า
อืม เอ่ออันนี้ขายไงคะ
กำละสิบจ้ะ
งั้นพี่เอาผักนี้หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวเอาพริกถุงใหญ่ด้วยถุงหนึ่งเลยจ้ะ
จ้ะ
เป็นเท่าไหร่คะ
สองร้อยค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผักจะหมดแล้วนี่พี่ ขอเงินไปทำรายงานกับเพื่อนหน่อยสิ
เมื่อวานพี่ให้เงินไปทางอาทิตย์แล้วนะใช้หมดแล้วเหรอ
แค่นั้นมันจะไปพออะไรอ่ะ แค่ค่าน้ำมันค่ากินก็หมดแล้ว
สตองเราเหลือกันแค่สองคนพี่น้องนะ พี่ไม่มีปัญญาหาเงินเลี้ยงสตองไปตลอดชีวิตหรอกนะสตองต้องตั้งใจเรียนจะได้หางานดีๆทำเลี้ยงดูตัวเองได้
อย่าพูดมากได้ปะ บ่นอะไรอยู่นั่นแหละรำคาญว่ะเอาเงินมาได้ละ
ไม่ได้นะอันนี้พี่ต้องไว้ทอนลูกค้า
ผักเหลือแค่นี้จะเอาไว้ทอนทำไม เงินแค่นี้ไม่พอหรอก พี่เอาเงินมาอีกเลย ถ้าผมไม่ทำรายงานส่งครูแล้วเรียนไม่จบมาจะทำไง มีเงินก็เอามาให้ตั้งแต่แรกสิลีลาอยู่นั่นแหละ
แต่สตองเงินนี้พี่ต้องเอาไปซื้อข้าวสารนะข้าวสารที่บ้านเราหมดแล้ว
คนมาซื้อผักเดี๋ยวพี่ก็มีเงินเหมือนเดิมนั่นแหละ เอาคืนไป
นายสตอง เป็นเด็กเป็นเล็กหัดโกหกผู้ใหญ่แล้วเหรอทำไมถึงทำตัวแบบนี้ แล้วนั่นใคร
แล้วครูจะมายุ่งอะไรด้วย
มานี่
นั่นพี่ผม
มานี่ มานี่ นายเคยบอกครูไม่ใช่เหรอ ว่าเหลือกันแค่สองคนพี่น้อง และถ้าเกิดพี่นายเป็นอะไรขึ้นมาใครจะดูแลนายใครจะหาเงินให้นายใช้ หัดดูแลคนในครอบครัวในตอนที่ยังมีโอกาสนายจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังเหมือนครู เมื่อก่อนครูก็เป็นแบบนายนั่นแหละ เกเรแอบหนีเที่ยวขอแต่เงินพ่อแม่ใช้ ไม่เคยรู้เลยว่าพวกท่านลำบากแค่ไหน กว่าครูจะคิดได้พ่อแม่ครูก็ไม่อยู่ให้ครูดูแลแล้ว นี่แหละถึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ครูต้องมาเป็นครูจนถึงทุกวันนี้ ถึงแม้ว่างานจะเหนื่อยงานจะหนัก ทำงานไม่คุ้มกับค่าแรงแต่ครูก็ยังทำหน้าที่ครูได้อย่างเต็มที่คอยชี้ทางให้กับเด็กแบบพวกเธอไม่ให้เดินหลงทางคอยเป็นเรือจ้างคอยส่งพวกเธอให้ถึงฝั่งฝัน พี่ของนายเป็นคนซื่อสัตย์มีน้ำใจ บางครอบครัวถ้าพ่อแม่เสียแล้วเขาก็จะทิ้งพี่ทิ้งน้อง แต่ดูพี่ของนายสิ ไม่เคยทิ้งนายเลย ยอมลำบากเพื่อที่จะให้นายได้เรียนหนังสือได้อยู่ดีกินดี นายหาพี่ดีๆแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะ นายทำแบบนี้นายไม่สงสารพี่ตัวเองบ้างหรอ กว่าพี่นายจะหาเงินได้มันต้องลำบากแค่ไหน
ขอบคุณครูมากๆนะครับที่คอยเตือนสติผม
เท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยจ้ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ ที่จริงวันนี้ผมไม่ได้ไปทำรายงานหรอก ผมขอโทษนะที่ทำตัวไม่ดีกับพี่อะ ต่อไปนี้ผมจะตั้งใจเรียน หางานดีๆทำ แล้วหลังจากนี้ผมจะดูแลพี่เองนะ
คิดได้แบบนี้พี่ก็ดีใจ เอ่อเก็บของกันเถอะมันค่ำแล้วจะได้กลับบ้านกัน
ครับ
สวัสดีค่ะ พอดีว่าฉันเป็นคุณครูของน้องสตองนะคะ นี่จะพากันกลับแล้วเหรอคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปส่งนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ผักพวกนี้ครูขอเหมาทั้งหมดเลยนะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะส่วนนี้ครูให้ ถือเป็นค่าตอบแทนที่พี่สาวนายช่วยเก็บกระเป๋ามาคืนครู
ขอบคุณมากๆนะครับ
ถ้าไม่ได้คุณช่วยเก็บกระเป๋ามาคืนฉัน ฉันต้องลำบากแน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ขอบคุณคุณมากๆนะคะ ฉันหวังว่าคุณจะทำความดีนี้ต่อไปนะคะ
ค่ะ
ครูไม่ใช่แค่สอน แต่ต้องรังสรรค์ให้ลูกศิษย์เข้าใจในชีวิต มีอิสระ กล้าคิด กล้าพูด โดยปราศจากความกลัวใดๆ